แม่ครับ ผมมาแล้วครับปิดเทอมแล้วครั้บแม่ครับแม่เตรียมพร้อมจะว้าวุ่น้ไปกับผมหรือยังครับ
โอ ยเดือนแห่งความวุ่นวายมาถึงแล ว ฉันจะทำไงดีเนี่ย
เตรียมให้ดีนะครับ โทรศัพท์แม่ห้ามเสียเด็ดขาด
นั่นน่ะสิ
ทีวีแม่ก็ห้ามเสียแล้วก็อย่าลืมซื้อขนมตุนไว้เยอะๆนะครับ
โทรศัพท์ ทีวี
แม่เตรียมว้าวุ่นไว้ได้เลยปิดเทอมยาวแบบเนี้ย2
ไม่ปิดได้ไหมเทอมเนี่ย
เดือนเลยนะแม่
กว่าจะคุยกันรู้เรื่อง
<laughs> เชื่อผมเถอะครับรับรองความว้าวุ่น
ไอ้ลูกฉันก็ต้องพูดภาษาต่างดาวอีกใช่ไหมเนี่ย
จะเกิดขึ้นที่บ้านของเราแน่นอน สนุกสนานกันไปเลย ผมเรียนมาหลายเดือนแล้วแม่
เฮ้ย
แม่ต้องเห็นว่าผมต้อง
จะให้ใครมาช่วยสอนดีเนี่ยมีใครจะช่วยไหม
ได้เล่นโทรศัพท์เต็มที่สักทีหนึ่ง <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าเชื่อผมเถอะครับแม่ครับว้าวุ่นแน่นอน
ทั้งกินทั้งเล่น
รับรองเลยครับแต่ถ้าแม่ไม่อยากให้ผมว้าวุ่นแม่ก็ต้องหาอะไรให้ผมทำนะ
นี่คือภารกิจยิ่งใหญ่ของเขาเมื่อปิดเทอม
ผมบอกไว้ก่อนเลย
ทุกบ้านจะเป็นแบบนี้แน่นอนฉันเชื่อแบบนั้น
ทำอะไรก็ได้ที่มีประโยชน์กับผมผมกลัวผมลืมเวลาไปเปิดเทอมใหม่นะแม่
ไม่สงบสุขแน่นอนประเทศสะเทือนบ้านสะเทือนหมู่บ้านสะเทือนแน่นอน
เวลาเปิดเทอมใหม่ผมกลัวผมลืมว่า ผมเขียนอะไรไว้บ้างเมื่อเทอมที่แล้ว ผมคิดอะไรไว้บ้างเมื่อเทอมที่แล้ว
มีใครช่วยฉันได้มั่งเนี่ย
แล้วผมทำอะไรไว้บ้างเมื่อเทอมที่แล้ว หยุด2 เดือนแบบนี้ผมกลัวผมลืมจังเลยครับแม่
กลางวันก็ยังดีกลางคืนเดี๋ยวฉันจัดการเองฉันดูเองได้
แม่ครับอย่าลืมนะครับ อย่าให้ผมว้าวุ่นอยู่บ้านเฉยๆเลยบางทีผมก็อยากวาดรูปบางทีผมก็อยากเขียนหนังสือ
ปู่ย่าตายายคงไม่มีแรงวิ่งไล่แน่นอน เฮ
บาง้ทีผมก็อยาก
ย ทำไงดีทำไงดีทำไงดี
ทำนู่นทำนี่คิดเลขไปว่าไปฝึกเขียนกอไก่ขอไข่ก็ยังดีเปิดเทอมมาแม่ไม่ต้องเหนื่อยไง
มีใครช่วยฉันได้มั่งเนี่ยแต่ละคนแต่ละท่าน
แม่ไม่ต้องเหนื่อยสอนผมใหม่เพราะว่าผมลืมแน่นอน
ฉันจะเอาเวลาไหนไปปริ้นตัวหนังสือมาให้เด็กทำแล้ว
ผมลืมแน่นอนปิดเทอม 2 เดือนเนี่ยผมลืมแน่นอนเลยแม่
แค่ตอบคำถาม
อย่าลืมนะแม่นะหาอะไรให้ผมทำด้วยนะ
พวกเขาเหล่านี้มันก็วุ่นวายดีแท้แล้ว
เพราะไม่อย่างนั้นแล้วอ่ะ
ลูกค้าเข้าร้าน
ผมอ่ะ จะวุ่นวายแน่นอนแล้วผมต้องดูทีวีผมต้องดูการ์ตูนที่ผมสนใจแล้วผมต้องเล่นเกมเยอะๆไปหมดเลย
ลูกค้าให้ทำนู่นทำนี่มีคนมาซื้อของ ฉันต้องไปนู่นไปนี่แล้วก็ไปทำงานมากมายมีใครช่วยฉันที
แม่นะ อย่าลืมนะ ไปที่ดูมานี่นะแม่